สวัสดีครับมาพบกับเฮียฮงนะครับอีซูซุ ซ.แสงมงคลครับแล้วก็น้องแฟร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคลิปที่2นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะฮะตอนนี้ช่างเราหายเขินแล้วนะครับ
<laughs>
อ่ะมาต่อครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบล้อกันนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
โอ
วัน้นี้รู้สึกเขินๆนะฮะช่าง นะครับ วิธีเลื่อนล้อก็จะมีเทคนิคของเขานะฮะ
ค่ะ
เราจะเอาล้อใส่เข้าไปในดุมแล้ว นะครับ
นี่
ก็จะเป็นการใส่ที่ต้องมีเทคนิคนิดนึง บังเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยเข็น เดี๋ยวให้น้องเขาลองดูนี่
โอ้โห จะมีแรงไหมเนี่ย
มันก็ไม่ได้ทะลึ่งอะเนาะมันก็ต้อง
<laughs>
เสียบเข้าไปอะนะ นะครับ บังให้น้องเขาช่วยบังแม่บัง
ว้าว
โอ้โหดูนี่ เดี๋ยวให้น้องเขาลองหน่อยว่าหนักไหม ให้น้องเขาลองหน่อยลองดูไหวไหมไหวไหม อืดเอาแรงหน่อยเร็วจะเข้าแล้ว เอ้ยเร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้เป็นไง
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
หนักมากค่ะ
หนักแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ
ใช่ ครับค่ะ
ช่างโชว์หน่อยครับช่าง
โอ้
มันต้องมีเทคนิค
อืม มันแน่นนะคะ
มันด้วยความที่มันมีข้อจำกัด ในตัวบงโกลกันอยู่นะครับ
อ๋อ
พี่ศักดิ์ช่วยหน่อยครับพี่ศักดิ์
ชึบ
จริงๆปกติเข้าไปแล้วนะ แต่วันนี้ช่างอาจจะเขินนิดนึง แล้วก็ต้องมีการปรับนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เห็นป่ะมันจะเข้าเสียบเข้าไปด้วยกัน
ค่ะ
นะ
หลายเสียบนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ ถ้าช่างคนไหนไม่ชำนาญอาจจะใส่ครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อย
อืมว้าวเย้ได้แล้ว
โอ้โหเรียบร้อยนี่เข้าไปแล้ว
ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายเลยมันหนักครับเห็นไหมฮะเข้าไปในแกนแล้ว
ไม่ง่ายเลย ค่ะ
นี่เราก็จะใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกลูกปืนล้อนะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบลูกปืนล้อเข้าไปโอเค
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะมีเป็นมุมเป็น taper ของเขาหมดเลยนะ
ค่ะ
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
ใช
จะเป็น่การใส่ที่จะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับคือรถบรรทุกอาจจะเป็นอะไรที่จะใช้แบบมืออย่างเดียวไม่ได้เพราะมันหนัก
ต้องใช้อะไรด้วยคะ
มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษช่วย
อ๋อ คือใช้คนอย่างเดียวไม่พอต้องใช้แรงเครื่องมือ
ต้องใช้เครื่องมือด้วยใช่ใช่ ครับอันนี้
โอ
พอเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะขันให้แน่นเราก็จะใช้เครื่องมือพิเศษ
้ ก็คือให้แน่นขึ้น
ใช่ เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นเมืองที่มีรถบรรทุกค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
การทำบำรุงรักษาเนี่ยต้องทำอย่างถูกวิธีเดี๋ยวเราจะเอาออกนะ
อืม
เดี๋ยวลองให้น้องเขาช่วยดึงสิ ทีนี้ตอนเอาออกมันจะอีกแบบนึงลองดู
ค่ะ
เบาเลยเห็นป่ะ
เบา
แม่เบาไม่เหมือนเมื่อกี้นะ บังช่วยน้องหน่อยบังแม่บังไม่ช่วยเลย
อ่ะ
นะครับทีนี้เราก็มาดูกันนี่ ประกอบเรียบร้อย
ค่ะ
นะฮะ เห็นไหมฮะว่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัวนี้
อืม
เป็นแม่แรงยกล้อเราก็ไม่สามารถจะนำล้อเข้าไปได้
ใช
เพราะล้อมันหนักมาก
่ ถูกต้องค่ะ
นะฮะ นี่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอน safety อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่จะต้องใช้ความสามารถแล้วเพราะเราจะปรับล้อนะครับ
ค่ะ อ๋อต้องใช้ความสามารถยังไงบ้างคะ
ต้องรู้ น้ำหนัก
อืม
ว่าน็อตแน่นมากไปก็ไม่ได้หลวมไปก็ไม่ดีนะครับจะมีการปรับ
อ๋อ ก็คืออันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวเลย
ใช่
อ๋อต้องเดาเองต้องกะเอาเอง
มันมีค่าของเขาอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
มีค่าอยู่ว่าจะต้องปรับแค่ไหนนะครับ
อืม
สังเกตไหมฮะแกนเครื่องมือมันจะสั้นเพราะถ้ามันยาวเนี่ยเราจะให้แรงขันมันเยอะเกินไป
ค่ะ ใช่
อันนี้คือตัว safety คือ pinch lock อันนี้จะเล็กหน่อยนะ
ค่ะ
อันไม่ใหญ่เลย
<chuckles> กระทัดรัดดีค่ะ
ใช่
<chuckles>
แต่แข็งมากนะนี่
อ๋อเมื่อกี้จับมาเหมือนบางแบบ
แข็ง
โอ้แข็ง
ตัวนี้แหละ เรา
เอาไว้ล็อกใช่ไหมคะ
จะล็อกเข้าไปที่น็อตนะครับนี่คือ safety ไม่ให้ล้อมันหลุด
อ๋ อ ค่ะอ๋ออยู่ตรงนี
อ่ะ กล้องดูนะครับเราจะใส่ตัว
้
safety แล้วนะครับนี่
อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่นี่ เราต้องทำไงต่อเดี๋ยวมันหลุดเราจะต้องพับ
อืม
นะครับ
อันนี้นี่คือความปลอดภัยบนท้องถนนเลยนะคะเนี่ย
ใช่ คือบางที ไปทำ
ค่ะ
ตามร้านทั่วๆไปแล้วลืมใส่ ตัวนี้
อ่า
นะครับน็อตมันก็จะคลายได้
ค่ะอุ้ยก็อันตราย
ใช้ไปเรื่อยๆ ใช่แล้วก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นก็คือล้อหลุด
ล้อหลุด <chuckles>
นะครับ นี่แหละครับ และทุกครั้งที่เราทำจระบีล้อตัวนี้เราจะต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเราถ่างแล้ว
โอ้อันนี้คืออะไรคะพี่
นี่คือฝาปิด
อ๋อฝาปิดหลังจากเรียบร้อยแล้ว
ฝาปิด ใช่เป็นไงแต่ละอันนี่โอ้โหหนักๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ
อืมใช่ มาที่นี่ก็คือมีแต่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่
แล้วก็มีการหักฝาปิด
ๆอ๋อ ใหญ่มาก
บางเดี๋ยวให้น้องเขารู้สึกว่าความเป็นเกลียวเป็นยังไง เดี๋ยวลองบิดดูก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
นะครับพอเกลียวมันไม่ปีนมันจะบิดง่ายเห็นป่ะ
อืม
มันจะลื่นเห็นไหมเข้าแล้วแต่มันจะแน่นแล้ว
อันนี้คือเข้าแล้วเหรอคะ อึ๊บ ต้องหมุนอีกไหมคะ
ออกแรง มันต้องหมุนอีกครับอุ้ยเป็นไง โอ้โห
<chuckles> แน่นแล้วค่ะ
น้องเขาหมดแรงบางต่อ
ต้องมีเครื่องมือตัวนี้
อ๋อ
เห็นป่ะโดนบางหลอกแล้ว
โอ้ยโอ้ยยังไปได้อีก
บางไปหลอกน้องแล้ว
ยังไปได้อีก
ต้องปิดให้สุดเกลียวเลยตัวนี้นะครับ
อ๋อโอ้นึกว่าพลังแบบพอแล้วไม่พอนะคะ
โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหว
ใช้พลังมนุษย์ไม่พอ
ครับไปมันนี้ครับ
อันนี้ก็คือพูดง่ายๆเป็นฝาปิดกันฝุ่นกันน้ำนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นขั้นตอนของการประกอบล้อรถบรรทุก
ค่ะ
นะครับในการทำยาบีล้อเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วนะ
เย้เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็จะประกอบล้ออื่นๆแล้วก็จะมีการเอาแม่แรงลงนะครับแต่สุดท้ายความปลอดภัยเราต้องอย่าลืม
ค่ะ
มีปิดล็อก
การใส่ปิดล็อกตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ใช้ของเก่าไม่ได้นะฮะ ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องแฟร์มากนะที่มาร่วมคลิปนะโอเค
ค่ะขอบคุณเฮียเหมือนกันนะคะค่ะ
วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ